สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมกำลังอยู่ในแมปที่เราต้องทำร้ายข้าวของ หรือวัตถุต่างๆ โดยวันนี้ผมจะมาแกล้งผู้เล่นคนอื่น โดยไม่ให้เขารู้ตัวนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าผมกำลังโดนแกล้งอยู่เว้ยคือจะมาเรื้อนใส่หนักๆเลยครับวันนี้ อ๋อ นี่คือการเลือกแมปอยู่นะ เอาเป็นแมปนี้แล้วกัน ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ แมปยังไม่เริ่มนะ โอเค เริ่มแล้ว คือเราจะมีอาวุธอยู่นะครับ อาวุธของผมก็คือไม้ ไม้แห้งๆหนึ่งอัน แล้วก็เราต้องมาทำการทุบ สิ่งของต่างๆ ที่อยู่ในออฟฟิศ ออฟฟิศนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ตังค์ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาทำลายสิ่งของต่างๆ ผมจะมาแกล้งเพื่อน โดยการ ปาของใส่เพื่อนแบบไม่ให้เขารู้ตัว อันนี้คือหัวห้องใช่ไหม รอเขาหันหลังก่อนนะ หันหลังสิ โป๊ะ เป็นลมไปเลย <laughs> เป็นลมไปเลย <laughs> เหมือนคนนี้ก็จะรู้ตัวแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนคนบ้าง หันหลังอยู่ใช่ไหม <laughs> อุ้ยเป็นลมนานซะด้วยอ่ะเราแกล้งคนหัวห้องไปแล้ว ตอนนี้เราไปแกล้งคนอื่นบ้างนะครับ เดี๋ยวเขาจะรู้ตัวว่าเราเป็นฝ่ายเรื้อน คนที่ใส่หมวกกันน็อกงั้นเหรอ โป๊ะ ล่วง <laughs> แล้วก็แกล้งไปทำลายข้าวของก่อนครับ แกล้ง <laughs> แกล้งก่อนแกล้งก่อนเดี๋ยวเขารู้ตัวนะ นี่ ปลา เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบหยิบหนังสือหนังสือหนังสือหนังหาหนังสือหนังหา คนนั้นอยู่ใกล้ๆเสร็จผมโป๊ะอุ๊ยไม่โดนว่ะ ไม่โดนหรืออะไรคนนี้ยืนเฉย โป๊ะเป็นลมไป <laughs> ไอ้เสื้อเหลือง เสื้อเหลืองเผลอใช่ไหมโดนปาของใส่ <laughs> คืออันนี้หนักว่ะ หันหลังอยู่หันหลังหันหลัง โป๊ะ ทำลายกระจกโอ้ยมันเขารู้ตัวนะคนนี้ เขาตามมาแก้แค้นผมว่าไม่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  เขาไม่รู้ตัวครับเขาไม่รู้ตัว ทีวี หน้าจอคอมพิวเตอร์ headshot headshot <laughs> จะไปไหนไอ้เต้าเสื้อเหลือง <laughs> เป็นลม คือโอเคจบเกม <laughs> ไม่รู้ว่าได้คะแนนอะไรไปเท่าไหร่แต่ผมแกล้งอย่างเดียวแค่เข้ามาแกล้งเฉยๆไม่มีอะไรมาก เมื่อไหร่จะเริ่มเกม เดี๋ยวรอก่อนนะครับ อ่าเริ่มแล้วโอ้แบบเดิม อย่าไปแกล้งเพื่อนมันไม่ดีอย่าไปหาทำ เอาหัวห้อง อย่าไปหาทำ <laughs> เฮ้ยนี่มันสไปเดอร์แมน เอ้ย ทุ่มหมวกกันน็อกอันนี้ไปแกล้งเพื่อนเมื่อกี้ไอ้หมอ <laughs> เป็นลม ลงไปโทรศัพท์ใครโทรมานักหนาปาทิ้งจะกิ้วอุ๊ย น้ำเขาเอาไว้ให้กิน ไม่ใช่ไปทุบทิ้งเพื่อน เขาเอาไว้ให้กิน มันเปลืองของบริษัทรู้ไหม แกต้องเป็นลมไปเฮ้ยทำไมเพื่อนแข็งจังเลย ขอเจอนี่แล้วกัน อืมโอ้ย ทำไมเป็นลมสักที อืมเฮ้ย นี่มันคนเหล็ก เจ้าบรูม เฮ้ย รอบนี้ไม่มีใครเป็นลมเลยว่ะทุกคน เออนี่ไงเป็นลมแล้ว <laughs> เอ้ยเพื่อนมาแก้แค้นผม <laughs> หนีหนีก่อน หนีก่อน อันนี้เขาตีกันเองแล้วเนี่ย เขาไม่ทำลายข้าวของนะครับเขาเลือกที่ตีกันเอง แล้วมีคนเป็นลมไป จะแกล้งเพื่อนโอ้โหปาไม่โดนอีก <laughs> ใครโทรมานักหนา อืม มันจะรู้ตัวแล้วเขาเอาคืนผมแล้วไปนะ sorry I'm so sorry I'm so sorry I'm so sorry หนี ผมต้องหนี เฮ้ย หมอบหมอบ นี่เป็นไงอะ ขึ้นมาเออไม่นะทุกคนผมโดนเอาคืน <laughs> ดูเหมือนว่าจะได้อันดับสามด้วยนะครับแบบเมื่อกี้ โอเคครับแบบนี้ก็เข้ามาเล่นแบบสบายๆคลายเครียดชิวๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับใครที่เข้ามาดูจนถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบก็ตามเข้ามาเล่นกันเยอะๆสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ